เพิ่ม bet ไปเลยดิครับผมรออะไรอ่ะโอ้โห โอ้โหนะครับผม โหดจัดนะครับผมดอกเดียวจริงๆนะครับเกมนี้ โอ้โหมาแบบว่า ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนะครับผมแบบแตกแบบไม่พักเลยครับน้องๆ โอ้โห โหดมากนะครับโหดมากเพื่อนๆ ห้ามโอ้ย 62,400 บาทนะครับน้องๆสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับมาจองเว2เฮ้ยมาจองเว1นะครับไม่ใช่มาจองเว2ดิ นะครับผมหลงหลงลืมลืมนะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าช่วงนี้เกมแตกดีมากนะครับผมนะคือแตกดีมากนะครับผมก็เลยแบบว่าโอ้ย เกมนี้สูงสุด 1,000 เนาะ เหมือนเดิมครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะจัด bet 100นะครับ จะจัด bet 100ทุน300 บาทนะครับผม มาก่อนอื่นเลยฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ ลุยครับลุยครับโอ้โห นะครับผมปั่นรอบเดียว free spin เลยอะครับนั้นนอน14 free spin ครับ bet 100 บาทด้วยอู้คนอะไรมันจะเฮงขนาดนี้ครับนั้นๆ โอ้โหมาเด้ มาหน่อยครับมาหน่อยนะครับไหนขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณครับมาอีก มา12เหลือ12รอบครับ โอ้โหเหลือ10รอบครับผม มาเฮ้ยเต็มแผง เต็มแผงนะครับ 19,400 นะครับผม โอ้โหสวยจัดจัดครับ 19,500 บาทครับผม ไปกันต่อนะจ๊ะ ไปกันต่อนะครับไปกันต่อนะครับ ลุยลุยลุย ลุยลุยลุย4,060 บาทไปครับเพื่อนๆไปฮะ ไปฮะ โอเคสวย อุ้ยสวยครับ 1,320 มาอีกครับอุ้ยมาดิมาดิ3,879 บาทไปครับเพื่อนๆมาลุยต่อครับลุยต่อ ลุยกันต่อนะฮะลุยกันต่อโอเค สวยนั่นแหละนั่นแหละ นะครับผม กดต่อไปกดต่อไป ก็จบที่ 27,980 บาทนะครับ โอ้โหกดรอบเดียวคือติดเลยอะ รอบเดียวคือติดเลยอะนะครับเพิ่ม bet ไปเลยครับผมรออะไรอะ เพิ่ม bet ไปเลยดิครับผมรออะไรอะโอ้โห โอ้โหนะครับผม โหดจัดนะครับผมดอกเดียวจริงๆนะครับเกมนี้ โอ้โหมาแบบว่า ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนะครับผมแบบแตกแบบไม่พักเลยครับน้อนๆ โอ้โห โหดมากนะครับโหดมากเพื่อนๆ ห้ามโอ้ย 62,400 บาทนะครับน้อนๆอุ้ยโหดจริงนะครับโหดจริง ใส่ต่อเลยครับใส่ต่อเลยครับ bet 500 scatter scatter 3ตัว3ตัว เอาดินะครับผมเอาดิ มาฮะ โอ้ยนะครับเฮงมากครับวันนี้ มาจองเวคือแบบมาโหดมากครับวันนี้ bet 500ก็เข้าครับผม free spin นะครับเพื่อนๆ ไปกันต่อ ไปกันต่อครับไปกันต่อครับ โอ้โห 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 มาครับ 1,500 สวย ไปครับไปครับ มา100โอ้โหมา 4,000 รอบนี้เต็มแผงโอ้ย 16,000 16,000 เต็มจอ 3,000 นะครับยังไม่เต็มจอ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะครับ 23,000 นะครับผม มาฮะมาฮะเหลือ4 free spin ครับเพื่อนๆ ไปกันต่อฮะ เหลือ4รอบนะครับผม มาโอ้โห 17,000 นะครับโอ้โห เต็มแผงอุ้ย 136,000 บาท มาอีก 20,000 สวยสวยนะครับเพื่อนๆ 182,800 บาทครับนอนๆ เอาดีนะครับผม นะก็จบไปนะครับผม12 free spin ที่ 214,100 บาทครับเพื่อนๆ โอ้โหตอนนี้คือได้กำไรกันแล้วนะครับผมทุน300 บาทเท่านั้นเองนะครับผมไล่มาตั้งแต่ bet 100นะครับขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผมโอ้310,000นะฮะทุน300 บาทนะฮะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบโหดมากๆเลยครับเพื่อนๆนะหากใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับก็กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะผมก็สวัสดีนะครับ
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.